รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สายด่วนสปสช.โทร 1330
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ @Me Variety และดิฉันกนกกรหวังดีค่ะ รายการ Variety ครบทุกเรื่องของแฟชั่น Beauty Travel Event and Activity รวมไปถึง Inspiration ตอบโจทย์ทุกชีวิต City of Life ที่นี่ @Me Variety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วนะคะ หลายครั้งนะคะที่เราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับหลักประกันสุขภาพนะคะ แต่ในสัปดาห์นี้นะคะในวันนี้ค่ะ เราจะนำเสนอเรื่องราวของหลักประกันสุขภาพในแบบเจาะลึกมากขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่ได้ถือบัตรข้าราชการสำหรับผู้ที่ไม่ใช้สิทธิประกันสังคมนะคะ สิทธิ์30 บาทรักษาทุกโรคนะคะ คุณสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ แต่นะคะยังมีคำถามอีกหลายข้อค่ะ การรักษาสำหรับโรคค่าใช้จ่ายสูงต่างๆนะคะ เช่น โรคไตวายเรื้อรัง โรคหัวใจ โรคมะเร็ง หรือแม้แต่โรคติดเชื้ออันตราย เช่น HIV นะคะ จะสามารถใช้สิทธิ์ของหลักประกันสุขภาพนี้ได้หรือไม่ หรือใช้ได้ขนาดไหน และถ้าคุณต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีนะคะ คุณจะสามารถใช้สิทธิ์ของหลักประกันสุขภาพนี้ในการวางแผนชีวิต ในการดำรงชีวิตให้เป็นสุขได้อย่างไร ทั้งหมดนี้มีใน @Me Variety วันนี้ค่ะ สำหรับในช่วงแรกนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบสิทธิ์หลักประกันสุขภาพค่ะสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ เราจะไปตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆ นี้ได้ที่ไหนนะคะ เราจะสามารถใช้บริการได้ขนาดไหนนะคะ และเราจะต้องเตรียมอะไรไปยื่นในการตรวจสอบสิทธิ์นี้บ้าง รวมไปถึงคนพิการด้วยค่ะ คนพิการสามารถอยู่ในสิทธิ์ของหลักประกันสุขภาพหรือไม่ และเราจะยื่นใช้สิทธิ์ได้อย่างไรนะคะ ตลอดจนนะคะผู้ที่หมดสิทธิประกันสังคมนะคะ และหมดสิทธิสวัสดิการข้าราชการ เราไปดูพร้อมกันนะคะว่าทั้งหมดนี้นะคะจะใช้สิทธิ์ของตัวเองได้อย่างไร จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองได้ที่ไหนไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ตอน รู้สิทธิ์และคิดใช้ คนไทยรู้หรือเปล่า เราเป็นหนึ่งใน 6 ประเทศทั่วโลกเชียวนะ ที่ได้รับสวัสดิการการรักษาพยาบาลจากรัฐ การตรวจสอบสิทธิรักษาพยาบาลของตัวเองจึงเป็นสิ่งที่ควรทำ เพื่อความสะดวกเมื่อต้องเข้ารับบริการด้านสุขภาพ ซึ่งขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก เพียงแค่หยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมา โทร 1330 กด 2 ตามด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ www.nhso.go.th หรือติดต่อด้วยตนเองที่สถานที่รับลงทะเบียน ได้แก่ สถานีอนามัย หรือรพ.สต.โรงพยาบาลรัฐ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ส่วนผู้ที่พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพ สามารถติดต่อได้ที่สปสช.เขต 13 หรือสำนักงานเขต โดยสิ่งที่ต้องนำมาด้วยก็มีเพียง บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หรือหนังสือรับรองที่พักอาศัย สำหรับเด็กๆที่ยังไม่มีบัตรประชาชน ผู้ปกครองต้องนำสำเนาสูติบัตรมาใช้เป็นหลักฐานในการลงทะเบียน สำหรับผู้หมดสิทธิประกันสังคม ผู้หมดสิทธิ์ในสวัสดิการข้าราชการ จะได้รับการลงทะเบียน สิทธิหลักประกันสุขภาพโดยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถตรวจสอบสิทธิ์และขอเปลี่ยนหน่วยบริการประจำได้ โดยนำบัตรประชาชน และทะเบียนบ้าน หรือเอกสารแสดงการพักอาศัยจริง ติดต่อสถานที่รับลงทะเบียนในวันและเวลาราชการ และสามารถใช้สิทธิ์เปลี่ยนหน่วยบริการประจำได้ 4 ครั้งต่อปี สำหรับคนพิการสามารถนำใบรับรองความพิการจากแพทย์ ลงทะเบียนสิทธิ์คนพิการท.74 ในระบบหลักประกันสุขภาพ เพื่อรับสิทธิประโยชน์คนพิการตามที่สปสช.กำหนด
คุณผู้ชมคะ เมื่อคุณรู้สิทธิ์ของตัวเองแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูพร้อมกันค่ะว่า เราจะสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาทนี้ได้ที่ไหนกันบ้าง และมีหน่วยงานบริการไหนบ้างที่อยู่ในสิทธิ์ของคุณค่ะ รวมไปถึงว่าถ้าคุณเจ็บป่วยกรณีฉุกเฉิน นอกพื้นที่ในเขตที่ คุณรับสิทธิ์บริการหลักประกันสุขภาพนี้อยู่ คุณจะสามารถใช้สิทธิ์บริการนี้ได้ขนาดไหน และคุณสามารถที่จะใช้สิทธิ์บริการของหลักประกันสุขภาพ 30 บาทนี้ได้อย่างไร เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
ตอน ใช้สิทธิ์ให้เป็นไม่เสียเวลา ถ้าพี่ทองม้วนไม่สบาย ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาทได้ที่ไหน แจ้งความจำนงใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาทก่อนรับบริการ แสดงบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวที่มีรูปถ่ายที่ทางราชการออกให้ และหากเป็นเด็กให้นำสำเนาสูติบัตรมาแสดง สำหรับคนพิการที่ลงทะเบียนท74 สามารถเข้ารับบริการในระบบหลักประกันสุขภาพ 30 บาทได้ทุกแห่ง กรณีอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาท สามารถเข้ารับบริการได้ที่หน่วยบริการของรัฐหรือเอกชนที่เข้าร่วมโครงการที่อยู่ใกล้ที่สุดได้ตามความจำเป็นและไม่จำกัดจำนวนครั้ง กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิต เมื่อผู้ป่วยหรือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอาการเจ็บป่วยของหัวใจ สมอง และการหายใจ ต้องได้รับการรักษาเพื่อการรอดชีวิต สามารถเข้ารับการรักษาได้จากโรงพยาบาลทุกแห่งที่ใกล้ที่สุด โดยใช้บัตรประชาชน แสดงตนเข้ารับการรักษาได้โดยไม่ต้องสำรองจ่าย ผู้ป่วยจะได้รับการรักษาจนอาการพ้นวิกฤต จากนั้นโรงพยาบาลที่ให้การรักษาจะส่งตัวผู้ป่วยกลับไปยังหน่วยบริการประจำหรือโรงพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพต่อไป หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช.โทร 1330
เกร็ดความรู้
และนี่ก็คือเรื่องของสิทธิ์หลักประกันสุขภาพที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะคุณสามารถตรวจสอบสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติตรงนี้ได้นะคะ ที่สถานีอนามัยใกล้บ้าน โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง รวมไปถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศกันเลยทีเดียว และที่สำคัญค่ะ หากคุณป่วยกรณีฉุกเฉินนะคะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะทั่วประเทศคุณสามารถที่จะใช้สิทธิ์นี้ได้โดยอัตโนมัตินะคะ และสำหรับผู้ที่หมดสิทธิประกันสังคม หรือหมดสิทธิ์ของสวัสดิการของข้าราชการก็จะได้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาทนี้ไปโดยอัตโนมัติค่ะ